ไม่มีคนเข้ามาดูอีกเนี่ย อัดปลาอัดปลา เฮ้ยไปดูตรงไหนวะครู ดูตรงไหนว่ามีคนมาดูไหมอ่ะ
ดูตรงมุมบน
ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย โอ้
2 hours later.
ใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดก็ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ลุ้นกันไปให้ครูตูนนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ เป็นโปรคนเดิมที่เคยใช้ <laughs> ผักบุ้งตกปลากระพงนะครับ <laughs> เป็นโปรคนเดิมที่เคยใช้แครอทตกปลาเก๋านะครับ แล้ววันนี้เขาก็ได้ใช้เหยื่อจิกตกปลาหูแพ
ทำไมเราต้องเอาคันตกหมึกมาตกพวกนี้ด้วยวะ นู่นจ้ามาแล้ว
มายังเดี๋ยว
เจอแล้วเจอแล้ว ลงไปคืนแล้ว
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว วิ่งนี่กว่าหูแพหูแพ
โอเคครับผม
<coughs> อุ้ยชี้มันโดดใหญ่คุณเร็วรีบขึ้นนะ อุ้ยใหญ่ว่ะ หูใหญ่นะครับใหญ่ ตัวนี้น่าจะมีประมาณไม่ต่ำกว่า 2-3 โล เดี๋ยวกลับไปทางนู้นนะครูกลับทางนู้น ใกล้ขึ้นแล้วใกล้ขึ้นแล้ว เมื่อกี้เบ็ดหักไม่นับอุ้ยมาแล้วโอ้ย โอ้ย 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 ทำท่าเหมือนหนักเลย โชว์หน่อยโชว์แล้วนะเขาหน่อยดิ แม่งเอ้ยหลุดไปตัวนึงมันจะไม่ได้แล้ว
ไอ้เกือบโอ้โหหลุดอีก ว้า
แจมแจมโอ้โห
ว ไซส์สวยครับประมาณ2 โลเกือบ3 โลครับ
ผมว่านี่มี3ได้อยู่นะ
3
โอ้โหเดี๋ยวเจาะคอเลยเดี๋ยวเจาะคอเลย
โอ้โห
แน่แน่แน่
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ว้า เหยื่อโอ้โหเหยื่อนะเสกให้มาเหยื่อใส่เบ็ด3ตัวนะ ใส่เบ็ด3ตัว ดูเหยื่อโอ้ดูเทคนิคการตกคูแพของโปรตูนครับ เบ็ด3ตัวนะครับ เบ็ด
3 ทางอีก
ตัวกับ3ทางนะครับโอ้โห
แล้วดูแต่ละอย่างแม่งขึ้นสนิมทั้งนั้นนะ
ไม่แปลกใจเลยว่าเมื่อกี้ทำไมหักนะครับ เบ็ดแม่งขึ้นสนิม
นี่พากูมาทำอะไรวะเนี่ย
โคตรพร้อมเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยว แน่นอนจริงๆแน่นอน